สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูปุ้ยจะมาสอนการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสาน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานนั้นเป็นอย่างไร การเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานเป็นการนำทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐานทั้งแบบอยู่กับที่แบบเคลื่อนที่และแบบการใช้อุปกรณ์ประกอบอย่างที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะคะ เอามาผสมผสานกันเพื่อให้การเคลื่อนไหวหรือว่าเคลื่อนที่ของนักเรียนนั้นมีความต่อเนื่องกัน และก็มีความสัมพันธ์กัน อย่างเช่น การออกกำลังกายของนักเรียน การเล่นกีฬาของนักเรียน และก็การทำงานต่างๆในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ ก่อนออกกำลังกาย ควรมีการอบอุ่นร่างกายและยืดกล้ามเนื้อเพื่อเตรียมส่วนต่างๆของร่างกายให้มีความพร้อมที่จะทำงานหนักต่อไป และควรใช้เวลาในการอบอุ่นร่างกาย ห้าถึงสิบ นาที ตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานมีดังนี้ ย่อกระโดดเหยียดตัว นั่งย่อเข่ายกส้นเท้าขึ้น ออกแรงถีบปลายเท้ากระโดดเหยียดลำตัวขึ้น กลับลงสู่พื้นท่าเดิม นับหนึ่งปฏิบัติ สิบห้า ครั้ง นับเป็นหนึ่งเซต พัก สามสิบ วินาที ให้ปฏิบัติทั้งหมด สามเซต ยืนตบใต้เข่า ยืนเท้าแยก ยกเข่าขวาขึ้น แล้วใช้มือตบใต้เข่า นับหนึ่ง ยกเข่าซ้ายขึ้น ใช้มือตบใต้เข่า นับสอง ปฏิบัติ สามสิบ ครั้ง นับเป็นหนึ่งเซต พัก สามสิบ วินาที ให้ปฏิบัติทั้งหมด สามเซต กระโดดยกดัมเบลขวดน้ำ ยืนเท้าชิดถือขวดน้ำบริเวณส่วนกลาง แขนชิดแนบลำตัว กระโดดแยกเท้าพร้อมยกดัมเบลขวดน้ำขึ้นในแนวตั้ง นับหนึ่งให้ปฏิบัติ ยี่สิบ ครั้ง นับเป็นหนึ่งเซต พัก สามสิบ วินาที ให้ปฏิบัติทั้งหมด สามเซต ก้มตัวยกดัมเบลขวดน้ำ ยืนก้มตัวไปด้านหน้า สี่สิบห้า องศา แยกขา แยกเท้า งอเข่าเล็กน้อย เหยียดแขนลงให้ตึง ถือขวดน้ำกึ่งกลาง ยกข้อศอกขึ้นให้สุด นับหนึ่ง ให้ปฏิบัติ ยี่สิบ ครั้ง นับเป็นหนึ่งเซต พัก สามสิบ วินาที ให้ปฏิบัติทั้งหมด สามเซต กระโดดตบดัมเบลขวดน้ำ ยืนเท้าชิดถือขวดน้ำกึ่งกลาง แขนชิดลำตัว กระโดดแยกเท้าพร้อมยกขวดน้ำขึ้นเหนือศีรษะ นับหนึ่ง ให้ปฏิบัติ ยี่สิบ ครั้ง นับเป็นหนึ่งเซต พัก สามสิบ วินาที ให้ปฏิบัติทั้งหมด สามเซต บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้อง นั่งลง งอเข่าขึ้น เอนตัวไปด้านหลัง สี่สิบห้า องศา แขนวางไว้ข้างลำตัว ยกเท้าขึ้น พ้นจากพื้น งอเข่าเข้าหาลำตัว นับหนึ่ง ให้ปฏิบัติ ยี่สิบ ครั้ง นับเป็นหนึ่งเซต พัก สามสิบ วินาที ให้ปฏิบัติทั้งหมด สามเซต ปั่นจักรยานกลางอากาศและไขว้ขา นั่งลง งอเข่าขึ้น เอนตัวไปด้านหลัง สี่สิบห้า องศา แขนวางข้างลำตัว ดึงเข่าขวาเข้าหาลำตัว ขาซ้ายถีบออกไปด้านหน้า นับหนึ่ง ให้ปฏิบัติ สิบห้า ครั้ง แล้วไขว้ขาสลับบนล่าง สิบห้า ครั้ง นับเป็นหนึ่งเซต พัก สามสิบ วินาที ให้ปฏิบัติทั้งหมด สามเซต เมื่อนักเรียนออกกำลังกายเสร็จแล้ว อย่าลืมคลายกล้ามเนื้อ เพราะการคลายกล้ามเนื้อจะช่วยลดการเกิดตะคริวได้ นักเรียนหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ และสามารถนำตัวอย่างการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานนี้ ไปฝึกปฏิบัติในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นี้ได้นะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย